อยู่กับน้องสาวอายุเยอะ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบถ้ามากนักฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี และมีและเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จำตาก็ทราบความใน จะทำยังไงให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตา
อยู่กับน้องสาวอายุเยอะ
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จะนาทีสุดท้ายยอมตายยอมให้ประจาน แต่ก่อนความรักผ่านจะลอยไปอยากแต่งงานกัน
จ้องตาก็แล้ว ให้ยิ้มให้ก็แล้ว จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะ ยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน
ขอบคุณครับ มากันไปด้วยนะครับผมรอบแรกๆนะครับผม sample ให้พี่สาวพี่ชายได้โยกย้ายกันเนาะนะครับผมสวัสดีแก๊งทองกวาวด้านหลังด้วย สาวสวย
ครับผมนี่โอ้ยหลายท่านเลย
นี่ สวยน่ารักทุกคนเลยนี่ขนาดมองไกลๆยังน่ารักขนาดนี้เลย
จริงเหรอ
ต้องมาใกล้ๆแล้วล่ะ
แล้วนี่ตรงนี้น่ารักไหมตรงนี้
น่ารักมาก
อ๋อนี่นะที่วัดของสาวสวยนะครับผมจากทีมงานของขวัญใจดันโกงด้วยนะครับเดินทางมาจากเพชรบุรีนะครับผมมอบความสนุกสนานนะครับผมความน่ารักสามารถขึ้นมาโค้งมารำกันได้นะครับผมรอบหนึ่งมันก็จะสัก 5-6 ผลงานเพลง
ครับผม
นะครับผมแล้วก็จบหมดรอบกันไปนะครับผมให้ลงพักดื่มน้ำดื่มท่าแล้วขึ้นมาร่วมสนุกในรอบใหม่ๆกันด้วย
ครับผมสำหรับน้องๆหนูๆไม่ต้องกลัวนะครับผมดึกๆเรามีงานเพลงร่วมสมัยให้
ถูกต้องแล้ว
โยกย้ายกันด้วยเนาะนะครับผมเดี๋ยวรอบต่อไปนะครับผมเก่าๆอยู่ในช่วงย้อนยุคกันอยู่เนาะนะครับผมในจังหวะตะลุงแล้วกันครับผมส่งต่อช่วงนี้กับผลงานเพลงสาวผักไห่แล้วกันครับ เรียนเชิญครับผมนี่เบาๆด้านหลังด้วยนะจ๊ะ ขยับขึ้นมาด้านหน้าก็ได้นะครับผมพี่ๆก็
สวัสดีครับคุณจิรพันธ์
ไม่โยกไม่ย้ายก็ได้นะครับผมอยู่ในผลงานเพลงเก่าๆด้วยกันครับ โอกาสหน้าพี่จะมา ใหม่ได้เห็นชื่อวิไลบ้านผักไห่อยุธยา แม่คุณคนสวยพี่จะมาช่วยทำนาให้ข้าวมันขึ้นราคาก็มีพ่อตาทำนาดู พี่คนจรหาคู่นอนคู่ดูแลทำไม่ออกพ่อแม่เพื่อให้แม่ได้รับรู้ ลูกมีภรรยาได้เป็นชาวนาก็น่าดูจะได้ภรรยาเป็นผู้เพราะเลือกพี่ต้องหูชาวนา ข้าวขึ้นราคาลงหัวใจสนุกพี่ไกลหัวใจมันกลม ร้อนรุ่มเดือนเมษา ตามใจคนอย่าให้พี่อดอะไรหาไม่นานพี่ก็กลับมา มามั่นสาวนาชื่อว่าวิไล โอกาสหน้าเข้าพรรษาเทศกาลกอดพี่ก่อนไปนา พี่กลับบ้านคงไกล มีคนบางกอกที่เคยคิดหลอกทำขายเพราะพี่รักรักใจสาว อยุธยา ใครรู้ตัวว่าหน้าตาดีเรียนเชิญหน้าเวทีเลยจ้าช่วงนี้ เออมา ข้าวขึ้นราคาลงหัวใจสนุกพี่ไกลหัวใจมันตรง ร้อนหนุ่มเดือนเมษา น้ำตาลไก่คนอย่าให้พี่อดอะไรหาไม่นานพี่ก็กลับมา มามั่นสาวนาชื่อว่าวิไล โอกาสหน้าเข้าพรรษาเทศกาลกอดพี่ก่อนไปนาพี่ก็บ้านคงไกล มีคนมากอกไม่เคยคิดหลอกคำคายเพราะพี่รักรักใจสาวไทยอยุธยา
ไปผอมเร็ว ผอมเร็ว โอ้ผอมมาก
เดินทางต่อเนื่องครับผมในจังหวะบัสโนวานะครับกับผลงานเพลงสาวโบสัพพีจ้า